ย พี่น้องเอ้ย ฝนตกแบบแฮง บักทุเรียนหล่นสามหน่วย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ตายตาย พี่น้อง อุ้ย น้ำหงเลย น้ำหงคลองเลย บ่ ต้นน่ะมันหล่นแต่แรกแล้วเยี่ยม ทุเรียนพ่อใหญ่หล่นสามหน่วยแบบใหญ่ ฝนตกแฮงคักพี่น้อง เบิ่ง วู้ ผุ่นใบมันจนอันปีนเบิด บ่แม่นลมก็เพราะลมบ่นี่ ไปน้ำยืนกลับมาฝนตกแบบแฮงเลยพี่น้อง ฝนถล่มสวนทุเรียนคัก อุ้ย พ่อว่าลมคักลมแน่เพิ่นว่า น้ำหงเลยพี่น้อง บ่แม่นง่ายาง ง่ายางก็หักบ่พ่อ เฮงเฮงเฮง น้องเฮงเฮง อุ้ย หล่นสามหน่วย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ต้นใดล่ะพ่อ อุ้ยเนาะ แต่เสียดายเนาะ
ว่าเสียนบ่หล่นนี่
บ่
บ่ถึงหัวลมมันบัง
โอ้
นี่ที่มาซื้อเฮือน ซื้อเฮือน
สวยเลยทุกคน
ลมมาที่โล่งๆ
ทุเรียนหล่นสามลูก
ของเพิ่นก็หน่วยใหญ่คือกันเด้ของเพิ่นเนาะ
โอ้ย โอ้ย เนี่ย แต่ลมมันถล่มสวนเฮาไง
แต่ว่าของเฮานี่ใหญ่ เบิ่งหน่วยมัน
หน่วยใหญ่แล้ว
ยาว ยาว
โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย พุ่น ใบทุเรียนข่อย จนปีน โอ้ยเนาะ เป็นตาเสียดาย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ สำนะ สีกออกเบิด สีกออกเลยจากต้น ต้นนี้ยังอยู่ดีอยู่ เฮ้ย ตกกะตกแฮงโพดเด้อ อยู่น้ำยืนบ่ตกเด้พ่อ มันแข็งบ่ตกเลย จัก ตกแต่บ้านเฮานี่แฮงแฮงนี่ กับอันกุดแกก็แฮง กุดแกก็ได้ นี่จ้ะ อันนี้น้องยังอยู่ดีเนาะ แต่ว่าลูกใหญ่ๆ เพิ่นตีหล่นบัดตานี้ ต้นนี้บ่พ่อ ต้นนี้บ่สิว่าหัก อุ้ย
ต้นแรกเลยนี่ ต้นเฮ็ดหน่วยที่แรก
ต้นนี้ยังอยู่ดีเนาะ
จ้องไว้เบิดนี่
โอ้ย
นี่คืองามเสียเลยลงมาแปลงนี้มัน
งาสีกเลยพี่น้องเพิ่นว่า โอ้ยเนาะแต่เสียดายเนาะลูกบักใหญ่หนึ่งสองหน่วยนะต้นนี้หล่นสองหน่วยมันบ่
เป็นพันกว่าคนนะตามทีนี่ตามนี่
ใส่ล่ะ
เป็นเงินพันกว่าคนนะ
ใส่งามันสีกออกใส่ โอ้ยพุ่น โอ้ยแหนมบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ยอยู่เกิดอันนี้ฮะ
มันบ่ได้ เสียงว่าจ้องไว้เบิดนั่นนี่
อันนี้
บ่ได้บ่ได้
ขาวๆ
จ้องไว้เลย
เนาะ
เสียงมาจ้อง
มัดบ่ทันแม่นบ่ บ่ได้มัดไว้
บ่ได้มัดแล้ว
โอ้ยหล่นสามหน่วย
บ่ว่าสิมีลมพวกนี้เด้
เป็นตาเสียดายมันพุ่น
เอื้อนสิแป้งไว้เบิด สิได้
ไข่อยู่มันบ่ได้หล่นหลายกว่านี้ถ้าเป็น10หน่วยนี่แฮ่งโอ้ยเนาะ
เป็นเงินอยู่เด้
เฮ้ย
สิได้เฮ็ดไว้เบิดจริงๆ
งามันหน่อยติล่ะมันรับน้ำหนักบ่ได้บัดตอนนี้เนาะ
ฟังมีคิว งามเด้
สวนอื่นเขาเจ้าก็
ของเฮา
มัดไว้แล้วมัดไว้ทันมันก็เลย
ขาวมเฮาใหญ่แฮงทุเรียน
บ่ร่วง
ต้นมันยาวนะ ต้นไหนมันได้ส่งนี่มันบ่ยาว ที่ได้หน่วยมันเฮ็ดเลยพันล้าน ต้องส่งมันบ่เป็นเครื่องเฮาเด้
อุ้ย
ตอนซ่อนอยู่หน่วยมันทุเรียน
เอ้ยถืกลม ใจสิลูบสิขาด ย้านเพิ่นร่วง
มันมัดมันก็บ่ทันพอมัดได้บ่ทุเรียนกัน
แต่ว่าต้นที่มันหล่นน่ะมันใหญ่แล้วเดะพ่อมัดแล้วเดะ
โอ้ก็ใหญ่นั่นแหละ
เรามัดบ่ทันหรือเปล่า ต้นนี้ดก
ตลาดใจโพดว่าแต่มันสิบ่มี
นั่นติล่ะ เรียบร้อยยังวะคือพอแม่ใหญ่จิ๋วเลามัดไว้เบิดแล้วแม่นบ่
มัดตัวมัดตัวบ่จ้ะ มัดอยู่ได้มันถึงโลนยังไงมัดจ้องไว้อยู่สองหน่วยนี่
ลมมันแห้งคือว่าล่ะ โอ้ยดกมากเลย ตัวนั้นก็บ่ฮู้จักสิไปเฮ็ดจั่งใดกินแล้ว <laughs> มันยังอ่อนๆอยู่ บ่ทันมีแป้งมีหยังเลย จ้ะ เฮ้ย ตกแฮงคักฝนก็ได้
ปลาขาวบ่มีฝนบ่ปลาขาว
บ่ มีแต่บ้านเฮา บ้านแก้งก็บ่ตก ตกแต่บ้านเฮตาก อำเภอเดช โอ้ย ใบ ปีนเบิดเลย ถืกลมคัก เฮ้ย นี่ ม่วนนี่ก็ใหญ่เร็วแฮงเนาะ
ใหญ่เร็วแฮงเนาะ
ถ้าได้ใหญ่ก็ใหญ่เร็วแฮงเลย นี่ มองหันก็จังนิดหน่อย จะไปใหญ่ตอนใดเนาะ
ใหญ่ไวอยู่
ฝุ่นตัวตั้งเถิงนะแม่ฝุ่น
รุ่นนี้ได้อยู่ 4 โลเนาะ
แม่น มีแต่หน่วยงามๆ ฝุ่นอยู่ตั้งเถิงพี่น้อง
จะได้จ้องไว้เบิด
จองแล้ว
อันตราย
ไปละจ้ะพี่น้อง มาถ่ายให้เบิ่ง หลังจากที่ฝนตกแฮง น้ำท่วมเลย เบิ่งสภาพ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ช่องยอดเยี่ยมกระเทียมดองด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ